สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Chacha Nittie กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ผึ้งก็มาอยู่ที่ สวนเบญจกิติอีกแล้วค่ะ ตอนแรกนะคะก็คือเห็นว่ามี คนบางส่วนเนาะก็เข้าไป ถ่ายรูปกันในบริเวณที่เขาเพิ่งจะเปิดใหม่ใช่ไหม แต่เมื่อสักครู่นี้ค่ะ คือ เพิ่งได้ทำการถามทางเจ้าหน้าที่เขามาแล้วนะ ก็เลยวันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ ก็คือตอนนี้ในโซนที่ เราเข้าใจว่าเปิดใหม่กันแล้วนะคะ จริงๆแล้วน่ะ เขายัง ไม่เสร็จ <laughs> ก็คือยังปรับปรุงยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็เลย ไม่สามารถเข้าไปได้เนาะ ก็ต้องรอจนกว่าเขาจะ ปรับปรุงก่อสร้างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงจะเข้าไปใช้บริการได้นะคะ ยังไงผึ้งก็มาอยู่สถานที่จริงเลยเพื่อที่จะอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ก็คือ ตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปในบริเวณที่กำลังก่อสร้างแล้วนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการได้แค่ตรงบริเวณสวนเดิมเท่านั้นนะคะ ยังไงก็อัปเดตให้ฟังกันนะคะ แล้วถ้าหาก สวนเปิดจริงๆเมื่อไหร่เนี่ย รับรองว่าผึ้งจะมาถ่ายให้ดูกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ ในวันที่สวนเขาก็เสร็จสมบูรณ์เนาะ เราก็สามารถเข้าไปได้ โดยที่ เขา สามารถเปิดอย่างเต็มที่อย่างพร้อมที่จะให้คนเข้าไปชมนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปไหนกันต่อดีล่ะ <laughs> ไหนๆมาแถวๆนี้แล้วก็ ที่นี่ก็ เคยเดินกันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผึ้งพาไปที่อื่นดีกว่า จริงๆตรง ใกล้ๆตรงนี้มี น้องๆมาถ่ายรูปรับปริญญากันด้วยค่ะ น่ารักเชียว เดี๋ยวให้ดู ในกล้องเห็นไหม ยังไงคง ดูจากที่ไกลๆแล้วกันนะคะ คงไม่ไปรบกวนน้องๆนะ บรรยากาศที่นี่ก็คือยังเหมือนเดิมนะคะ เพิ่งมาตอนหลังฝนตกด้วยแหละ เดี๋ยวดีที่ ตอนนี้คือฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินที่อื่นกันต่อดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วผึ้งก็ เดินมาอีกไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ก็จะ ถึงที่ Terminal 21 นะ ซึ่งตอนนี้ก็ มีจัดธีมคริสต์มาสด้วยนะคะ เดี๋ยว เห็นข้างๆตรงนี้ มีต้นคริสต์มาสด้วย เดี๋ยวจะ พาเดินไปชมกันนะคะ ตรงข้างหน้านู้นเห็นมีต้นคริสต์มาสต้นใหญ่อยู่แวบ นั่นไง เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับต้นตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แต่ว่าที่นี่ก็ ถือว่าใหญ่พอสมควรแล้วก็สวยด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนสามารถมาถ่ายรูปกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในห้างกันค่ะ ตรงชั้นใต้ดินของห้างนะคะ ผึ้งก็เจอว่า มี เรียกได้ว่าเป็นงานอาหารพอดีเลยนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าอาหารที่มา นี่เป็นแคบหมู น่ากินมาก ก็จะมาแบบจากที่ต่างๆ ร้านดังๆนะคะ เยอะเลย เดี๋ยวเราเดินให้ทั่วๆกันดีกว่านะคะ ตรงข้างๆนี้ก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ ไหนดูซิ มีอะไรน่ากิน จริงๆก็น่ากินทุกร้านเลยนะคะ เพิ่งเห็นแล้วก็โอ๊ย อยากจะกินไปซะทุกอย่างเลย อันนี้เป็น อันนี้ โอ้ ตับทอด <chuckles> เนื้อทอดตับทอดนะคะ มีไข่ปลาหมึกด้วย <chuckles> น่าทานมาก อันนี้ จะเป็นขนมต่างๆนะคะ มี โอ้ อันนี้เมอแรง แต่ละร้านเขาก็จะจัด ห่างๆกันนะคะ แต่ละบูธนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยเนาะในยุคแบบ Social Distancing นะคะ จากตรง งานอาหารเมื่อสักครู่นี้ ผึ้งก็ เห็นแล้วว่ามี จัดบูธอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นร้านหนังสือภาษาต่างประเทศนะคะ หรือว่าเป็นร้านหนังสือภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปดูกันดีกว่า จริงๆผึ้งก็อ่านบ้างนะคะสำหรับ นิยายที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็จะชอบอ่านพวกที่เป็นยังเรานะคะ <laughs> เพราะว่า จะเข้าใจค่อนข้างไม่ยากนะคะ อันนี้มาดูกัน มีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ก็จะมีหนังสือ นิยายนะคะ แล้วก็ เป็น หลากหลายแนวนะคะ มีหนังสือเกมด้วยนี่ ซูโดกุ ระดับยากด้วย ส่วนอันนี้ นี่น่าสนใจนะคะ ว้าว อยากอ่านนะ แต่ว่า <laughs> เมื่อไหร่จะอ่านจบ <laughs> ตรงข้างๆนี่ก็จะเป็นหนังสือเด็กนะคะ เอาเป็นหนังสือท่องเที่ยวก่อน โอเค หนังสือเรียนภาษาต่างๆนะคะ แล้วก็มีหนังสือ สำหรับเด็กๆด้วย เหมือนมาแนะนำให้เขาเลยเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะมาดูนะคะ ทั้งอาหารทั้งหนังสือก็ มากันได้นะคะ ผึ้งก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันแล้วนะ ตรงข้างๆตรงนี้จะมี ร้านมินิโซนะคะ ผึ้งก็เลยคิดว่าอยากจะแวะ ซื้อของขวัญให้เพื่อนอยู่พอดี ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่า จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ของน่ารักน่ารักเยอะเลย แล้วช่วงนี้ก็คือใกล้ คริสต์มาสแล้วนะคะ ถ้าหลายๆคนได้มาเดินก็น่าจะ ได้ของติดไม้ติดมือกลับไปบ้างล่ะค่ะ เพราะผึ้งเองก็ อยากได้ไปซะทุกอย่างเลย เพราะมันน่ารักมากนะคะ นี่ดูไปเรื่อยๆก่อน จริงๆผึ้งก็ แอบเล็งเอาไว้แล้วล่ะว่าอยากจะซื้ออะไรให้เพื่อน อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ อันนี้ อาจจะดูไม่ออกว่ามันคืออะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็น น้ำแข็งนะคะ เอาไว้ใส่เครื่องดื่ม หรือเอาไว้แช่เครื่องดื่มก็ได้เนาะ มันเป็นน้ำแข็งจริงๆนะคะ <laughs> ยังไงเดี๋ยวผึ้งจะพาไปเดิน ที่ชั้นอื่นๆภายในบริเวณห้างกันบ้างนะคะ บรรยากาศก็คือเท่าที่เห็นค่ะ ก็ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมา พอประมาณแล้วนะคะ ตั้งแต่เปิดประเทศมาเนาะ ก็เดินชมกันเรื่อยๆนะคะ เนี่ยแอบเห็นฝรั่ง <laughs> แต่ว่าคนก็ยังไม่เยอะมากนะคะ ก็ยังถือว่า น้อยกว่าช่วงเวลาปกติ อยู่พอสมควรเลย เดินกันไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ เมื่อตะกี้เพิ่งแอบเห็นอีกแล้ว <laughs> แอบเห็นว่าเขามีจัดซุ้มประตูที่คล้ายๆประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่น่าถ่ายรูปมากเลยค่ะ อยู่ข้างหน้าตรงนี้เอง เดินไปเดินไป อันนี้ร้านชานม <laughs> นี่ค่ะที่เพิ่งบอกนะคะ ก็จะเป็น ซุ้มประตูนะคะ มีตกแต่งด้วยไฟนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใคร อยากลองมาสัมผัสบรรยากาศนะคะ เผื่อใครจะคิดถึงการไปเที่ยวเนาะ พึ่งคนหนึ่งละที่แบบคิดถึงมากเลย อยากไปญี่ปุ่นอีกนะคะ ยังไงสำหรับคลิปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผึ้ง ทางช่อง Chacha Nittie ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกันนะคะ ผึ้งก็จะได้พามา ดูพามาเที่ยวที่ต่างๆอีก ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นในกรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดอีกเมื่อไหร่ก็ จะ พาไปเที่ยวกันอีกอย่างแน่นอนเลยค่ะ ผึ้งก็อยากไปจะแย่แล้วตอนนี้ ข้างล่างนี่ก็จะมี บูธขายอาหารอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกัน ก็จะมีอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ ตรงนี้คนก็จะเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าเป็นชั้นข้างล่าง แล้วก็จะมีอาหารหลากหลายค่ะ มีทั้งของคาวของหวานนะคะ คนก็แอบจะเยอะนิดนึงนะคะ แต่จริงๆอันนี้อยู่ถัดขึ้นมาจากชั้นใต้ดินนะคะ ที่เพิ่งบอก ที่ลงไปดูกันเมื่อตะกี้ นี่ครัวซอง น่ากินมากๆ อันนี้ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ โอ้ ซูชิก็มี แล้วก็เบเกอรี่ต่างๆ อาหารคาวอาหารหวานนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย